สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกจังเป็นจืนคัก แฉะเนาะค่ะเฮ็ดสวนกับบ่ได้ดอกค่ะ นะคะพี่น้องบักฮุ่งมากเลยเด้ พันน้ำมาแต่โคราชกันเน็บไว้ข้างกำแพง ต้นนี้ย้ายเน็บไว้เนาะเนี่ย ต้นพุ่นอันเน็บไว้ <laughs> แต่ก็ปลูกไว้หลังบ้านหลายต้นนั่นแหละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอดนก็สิได้กินตำบักหุ่งจากต้นของเฮาเองแล้วเนาะค่ะ ข้างๆกำแพง เฮ้ย มันจืดไหมคะพี่น้องสิเฮ็ดอันสวนก็บ่ได้เพราะว่าอัน มันแบบแฉะๆเนาะ บักหมอกบักไม้ สวนก็แฉะๆแบบนี้ อันพามาเบิ่งอัน ดอกอันนั้นเดี๋ยวอันสิพา นี่อันเน็บไว้ข้างๆบ้านต้นนี้ ต้นมะฮุ่งเอามาพันมาจากโคราช สวนก็บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วแหละค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแล้วเพราะเทื่อ หญ้าอิหยังก็ยังเต็มอยู่ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ อันเบิ่งแหน่ผักงามงาม ไอ้อิหยังก็ ผักอีตู่ดีแกงหน่อไม้เนาะ นี่บักฮุ่ง บักฮุ่งเอามาแต่โคราชอันก็เอามาปลูกไว้ ผักกะหยอกผักกะแยะอัน ผักอีตู่ไทยค่ะพี่น้อง เนี่ยกินผัดกะเพราอันนั้นมาเก็บเอานี่นี่แป๊บเดียว อันหักไว้เป็นเก็บจะว่าต้นโลนละเวลาเก็บแต่เถื่อใส่หลายๆเนาะ เวลาดอกออกแบบนี้เราก็ต้อง อันเอาออกเรื่อยเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิอันนั้นมันสิแก่ บางต้นนี้มันแบบเป็นใบน้อย เพราะว่าคันเราเอาไว้ให้มันนั่นมันแก่เนาะค่ะพี่น้องมันก็สิ เดี๋ยวมันก็ บ่มีใบออก อันก็บ่รู้คนเฒ่าแล้วว่าให้เอาเอายอดเอาดอกมันออกเรื่อย เพราะว่าเราบ่ทันอยากได้ ในมันอยู่เนาะค่ะเราสิอยากกินใบมันอยู่เนาะค่ะ ก็เลยต้องเอาเอาดอกมันออก เนี่ย เฮ็ดโลกเฮ็ดลาบก็มาเอาในนี่บ่มีแต่ต้นหอมต้นหอม งานยาอันเราปลูกไว้หลายอยู่อันก็ไปเอานำเพิ่นเนาะเวลาเฮ็ดลาบ หอมผักบัว เอาดอกมันออกหอมหอมเลยค่ะพี่น้อง เอามาปลูกไว้หลายต้นอยู่ เขาบอกว่า ผักอีตูดีกับผักอีตูไทยอย่าปลูกไกลกันเดี๋ยวมัน กินมันสิ กินมันสิอันนั้นเนาะค่ะกินมันสิเปลี่ยนเนาะเนี่ย อันสะระแหน่ ผักขะแยะ <laughs> บักฮุ่ง บักฮุ่งปลูกไว้หลายต้นอยู่เด้มันปลูกไว้ฝั่งพุ่น ฝั่งนี้ก็มีเนาะ ปลูกไว้ถ้ากินอัน หน่วยสุกหน่วยหยังมันเนาะค่ะพี่น้องข้างในก็มี บักฮุ่งเอามาแต่โคราชนั่นล่ะ เบิ่งแหน่ต้นเตี้ยๆเริ่มออกดอกบักฮุ่งเตี้ยบ่ นั่นแหละ อันบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดสวนเต็มที่อยู่เนาะค่ะ หลังบ้านก็เอากล้วยมาปลูกไว้หลายอยู่แต่ว่าก็ ให้มันตามมีตามตามเกิดเนาะหมายถึงว่า ถ้าเจ้าเกิดข้อยก็กินอันนี้เนาะค่ะ <laughs> แต่ก็ได้กินหลายปีหลักๆค่ะกล้วย กล้วยหอมมาบางหันสี่หวีก็เอา อันก็เอาไปอันนั้น ไปบ่มก็ได้กินแล้วเนาะมันยังกินบ่ทันหมดเจ้า นี่ก็บ่ฮุ่งเตี้ยคือกันเอาเหน็บไว้ข้างๆบ้าน มื้อนี้คือว่าอันสิพาออกมาเบิ่งอัน ดอกไม้งามๆดอก ดอกอิหยังดอกคุณนายตื่นสายเนี่ย อันเอามาเหน็บเหน็บผสมกันไว้มันก็สิออกสีมันอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะพี่น้องมันก็สิ สีผสมกันเนาะฮะ นี่เห็นบ่ตัวนี้ก็ออกสีส้มๆสีชมพู จากสีชมพูเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเนี่ย มันผสมกันเนาะค่ะ บางตัวก็ออกเป็นสีเหลืองสีหยังที่อันได้มากมันก็สิมีแต่ สีชมพูแบบนี้เนาะนี่ ที่อันเอามาปลูกใหม่ๆแล้วก็ แล้วก็สีหยังอีกสีหนึ่งที่อันได้มาสีขาวบ่มันจำบ่ได้ เนี่ย ก็คือว่าเราเอามาใส่ไกลๆกันมันก็ผสมกันออกมาเป็นสีแนวอื่นไปซะเนาะค่ะพี่น้อง สีแปลกๆไปนี่ นะ สีขาวเห็นว่าก็สิมีเกล็ดสีชมพูนำหน่อยๆนะค่ะ อันก็ต้องใส่เวลาเนาะค่ะอันเฮ็ดสวนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมึงตอนนี้เป็น สีขาวผสมชมพูเป็นเหลืองบ่ค่ะพี่น้องหรือว่าจังใด เป็นสีเหลืองนี่สีชมพู ชมพูสด นะคะ ก็อันเอาไปเหน็บมองหันมองนี้ไว้หลายมองอยู่หน้าบงหน้าบ้านเนาะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปสักนิดสักหน่อยเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนาะบ่มี อ่าก็ได้เฮ็ดแต่เวลาว่างเนาะค่ะอ่าเบิ่งค่ะ งามเนาะค่ะดอกคุณนายตื่นสาย ต้องอ่าแดดออกเขาบานงามๆเนาะบานงามๆเนาะ นี่ นี่แหละค่ะมื้อนี้ก็พาออกมาเมืองสวนสักนิดสักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ ก็ หน้าบ้านก็ยังกล้วยยังอยู่หวีหนึ่งเนาะบ่ทันได้ตัดออกกล้วยน้ำว้าเพราะว่ามันบ่ทัน อ่า บ่ทัน ได้แก่อยู่เนาะค่ะคือสิบ่ทันข้าวสากข้าวสากเลยข้าวสากเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งเองคือสิบ่ทันดอกค่ะพี่น้อง อ่ะ บ่ขี้คร้านก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อันลงสวนบ่ได้เลยเพราะว่าฝนมันตกแบบ มันบ่ได้ตกจริงจังเลยค่ะพี่น้องตกแบบว่าให้มัน แฉะๆแล้วมันก็ลงสวนบ่ได้เนาะ บักบักพิล่าอันก็ได้กินหลายรอบละ แต่ว่าเฮาบ่ได้ห่อได้หยังเนาะ คือแบบตามมีตามเกิดจะออกมาให้ข่อยกินแบบใดข่อยก็กินแบบซั่น <laughs> ยังบ่ได้บ่ได้ กล้วยคือกันปลูกถิ่มปลูกปะปลูกปล่อย ได้กินจั่งใดก็จั่งซั้นเนาะค่ะ <laughs> บักฮุ่งนี่แหละมาอยู่นี่กำลังอ่า กำลังปลูกออกหน่วยในต้นบางนึงนี่อ่าต้นนั้นยายเราปลูกเนาะ ของอันอีกต้นนึงบัดนี้นี่พวกนี้อันปลูกไว้หมดนี่เอาเริ่มออกดอกแล้วเตี้ยๆอันก็บ่ฮู้มันอาจจะเป็นบักฮุ่งพันธุ์เตี้ยก็ได้เนาะ ลองเด้อค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เนาะแซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บเด้นี่ อยู่บ้านเฮาคันบ่ขี้คร้านอันปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ก็บ่เทื่อนกินแล้วค่ะ แต่อันก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดเต็มที่ดอกเพราะว่า เวียกอันหลายโพดตื่นเช้าขึ้นมาก็ให้สิงานที่ซ่านนั่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแต่ละนิดละหน่อยไป อ่ะ มีแค่นี้ละค่ะออกมาชมสวนเล็กๆนิดหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่ฮงตอนนี้สิอัปเดตเรื่อยๆยามใดเขาใหญ่เนาะเนี่ย เพราะว่านั่งเริ่มนั่งเริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่นะ นั่นดอกออกแล้วเตี้ยๆเองนะ ความสุขของคนอ่ามักทำสวนก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เนี่ย แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อ ในบักเขือเทศ เดี๋ยวจะเอาใหม่มาใส่อยู่ลมลงหมดละ เขือเทศก็เกิดเองแต่ว่าเฮาก็เอาไว้เนาะ ผักกะแยะก็ส่งๆสิเกิดอยู่ดอกเอามาแปะไว้ เอามาปลูกไว้เนาะ เอามาจาก บ้านทวดมาปลูกไว้ อันอยากให้แดดออกเพราะว่าอันคันแดดออกนี่อันมีความสุขในการเฮ็ดสวนแค่ค่ะลกหญ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> นี่ก็คือฝนสิตกอีกแล้ว เอาค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ดอกไม้ดอกไม้